สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตับผัดหอมครับ ไผมักเมนูตับนะครับผม แนะนำเมนูนี้เลยครับ ตับนุ่มๆ เด้งๆ นะครับผม เมนูเบิ้ลข้าวแน่นอนครับ ตับผมจะใช้ประมาณ 4 ขีดนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นหนาๆ แบบนี้ครับ นำตับมาล้างเกลือและน้ำส้มสายชูสองรอบครับ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปครับ จะขยำกับแป้งมันแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ แป้งมันก็จะทำให้ตับนุ่มเด้งครับ แล้วก็ขับเลือดอยู่ในตับออกครับ ตับก็สิบ่มีความคาวครับ ระหว่างที่รอตับแช่กับแป้งมันนะครับ ผมก็สิมาหั่นหอมใหญ่รอไว้เลยครับ จะใช้สองหัวนะครับ หั่นต้นหอมต่อเลยครับ สุดท้ายเป็นพริกชี้ฟ้าแดงครับ ในส่วนของตับผมก็แช่มาได้ 20 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็นำมาล้างน้ำออกสองสามรอบครับ พอแช่แป้งมันเสร็จตับก็จะมีความใสแบบนี้เลยครับ แล้วก็นำตับมาลวกในน้ำร้อนครับ พอน้ำเดือดปุ๊บๆ แล้วก็ปิดไฟครับ ผมจะนำตับไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 3 นาทีครับ ตับสิสุกแล้วก็มีความนุ่มเด้งแบบนี้ครับ เปิดไฟตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่พริกกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมครับ ผมจะทำน้ำซอสก่อนเลยนะครับ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเป็นผงชูรสครับ ไผบ่มักบ่ใส่ก็ได้นะครับ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันครับ รสชาติสามารถปรุงเพิ่มเติมได้ตามต้องการเลยนะครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดครับ น้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะครับ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปครับ แล้วก็ใส่ตับลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมซอยครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแฮงๆ แล้วก็ผัดให้เร็วๆ เลยนะครับ พอเฮ็ดเสร็จออกมาแล้วเป็นจั่งใดครับ เป็นตากินบ่ครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ